พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป .6 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
จันทรุปราคาและสุริยุปราคา การโคจรของดวงจันทร์ไปรอบๆโลก และการโคจรของโลกไปรอบๆดวงอาทิตย์ ถ้าดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันกับดวงอาทิตย์ทำให้ดวงจันทร์และโลกเกิดการบังเงากันขึ้นทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทรุปราคาและสุริยุปราคานะครับ จันทรุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไร ไปหาคำตอบกันเลยนะครับ จันทรุปราคา จันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่โลกโคจรอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ในแนวเส้นตรง แสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องกระทบโลกจะเกิดเงาของโลกทอดไปในอากาศ เมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในเงาของโลก ดวงจันทร์จะค่อยๆมืดลง และเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านบริเวณเงาของโลกไปแล้ว คนบนโลกจะเห็นดวงจันทร์กลับมาสว่างเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามืด เรียกว่า จันทรุปราคาเต็มดวง ซึ่งจะมองเห็นเป็นสีแดงอิฐ แต่ถ้าดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันพอดี เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าไปในเงามืดของโลกบางส่วน เรียกว่า จันทรุปราคาบางส่วน แต่ถ้าดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามัวของโลกเท่านั้น เรียกว่า จันทรุปราคาเงามัว
นักเรียนครับ เกือบทุกปีเราจะเห็นปรากฏการณ์จันทรุปราคา ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศไทย ปรากฏการณ์จันทรุปราคาจะเกิดขึ้นในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงเท่านั้น คนไทยสมัยก่อนเรียกปรากฏการณ์จันทรุปราคาว่า ราหูอมจันทร์นะครับ